ผู้รู้นะคะ ว่าเวลาเราหน้าหนาวอ่ะเราผ่าน่ะ
อืม
หัวจานี้ไหม
ผ่าไม่ค่อยขึ้นนะหน้าหนาว
โอ้พี่ก็ว่าอย่างนี้นะ
ใช่ ผ่าไม่ค่อยขึ้นหน้าหนาวอ่ะเขาก็เลยไม่ค่อยผ่ากันเขาจะนิยมผ่ากันก็หน้านี้แหละ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเรากะว่าจะเจอหน้าหนาวนี้เราก็เอาบอนไปเก็บไว้ใช่ไหม
ใช่บางคนเขาก็จะเก็บบอนนะ แต่นี่ก็ผ่า
อืม
เพราะว่ามันไม่มีไงเราก็ต้องทำจำนวนไว้ไง
อ๋อ
อาศัยขึ้นช้าหน่อยแต่ก็ขึ้น
ถ้าคือมีวิธีหนึ่งก็คือเราผ่าแล้วเอาเข้าตู้เลย ใช่ไหม
ก็ส่วนมากผ่าเสร็จแล้วก็จะอบเหมือนกันนั่นแหละ มันก็อบเหมือนกับที่เรา
อืม
อบหัวบอนปกติอะแต่ว่ามันจะใช้ระยะเวลานิดนึงมันไม่เหมือนกับผ่าหน้านี้
อืม มันจะงามช้าใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะไม่ค่อยงอกค่ะ
อันนี้จะเป็นข้างนอกที่ว่าทำไว้เอาหัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เราก็ ใช่จ้ะ
แล้วขุดไปเก็บไว้ได้เลยไง
ใช่เพราะว่าถ้าหัวใหญ่แล้วเราก็เอามาผ่า
กลางคืนเราเปิดไฟไว้ให้เขาไหมเนี่ยบอนนะ
ไม่ได้เปิด
เนอะ
ก็ตามธรรมชาติเลย
ก็มืดก็คือมืดอันนี้อะไรอ่ะทำไมใบเขาเป็น กระเบนแดงเปล่า
ไม่ใช่จ้ะอันนั้นไอ้นี่ไงอะไรนะ กวนอูไง
กวนอูเอ๊ะแต่ว่าพูดถึงว่าพอเขาแก่แล้วเขามีเกล็ดเนาะ
จ้ะ สวย
เขามีเกล็ดเล็กๆอยู่ข้างในเนี่ย
เดี๋ยว เนี่ยเห็นไหม กันเนี่ย
อันนี้คือกวนอู
ใช่ ต้นเดียวกัน
อืม
สวยเนาะ เพราะว่าเหมือนเขามีเม็ดเม็ด
สวยนะ ถ้าอันนี้คือเขาไม่ได้ค้ำนะคะท่านผู้ชมเขาก็จะลาบไปอย่างเงี้ยเพราะก้านเขายาวเนาะ
ปล่อยเลย จ้ะ
แต่ที่จริงเราถ้าอยู่ในกระถางเราจะแบบว่า
เพิ่งเอาลง เราจะ
เสียบก้านไว้เนาะ
ใช่
เขาจะสวย
อันเนี้ยเพิ่งเอาลงด้วย
มีไก่ตัวงามด้วย
จ้ะ
ไก่ อันนี้ขุนสี
คุณสี
ปลูกแบบว่ารวมๆกันเลยเนาะ
<laughs>
รวมๆไว้
เอารวมไปเลยเนี่ยไม้ต้นเนี้ย
อันนี้อะไรนะเอาไปให้พี่ต้นหนึ่งพี่ยังไม่รู้ชื่อเลย
เพชรอันนั้นเพชรพิรุณ
เพชรพิรุณเหรอ
ไม้ เพชรพิรุณไม้บ้านๆจ้ะ
แต่ก็สวยอยู่นะ
ไอ้น่ะทิปารีอะสวย
ไหนที่บอก
เนี่ยทิปารีเนี่ยทิปารีสวยเป็นไม้สีแบบนั้นแหละนะไม้เปิดเปิด
เนอะ
เขียวเปิดเปิด
อ๋อ บางคนเขาก็ชอบนะเขาเรียกศิลปะศิลปะ
ใช่ ใช่ศิลปะเขา
ก็สวยเลยนะมีเสน่ห์อยู่
สวยสวยทิปารีสวย
เนี่ยอันนี้เขากัดแล้วอันนี้เขายังไม่กัดเต็มที่นะ
จ้ะ
นี่อันนี้ก็ฮาร์ปเลยเนี่ย
ดูดิ
อะไรเนี่ย
ฮะไปเลย
ฮกหลงเหรอ
เออไม่ใช่จ้ะ เหมือนฮกหลงเลยเนาะ
ใช่ เหมือนฮกหลงเลยนะ
มันจะมีอยู่ อะไรนะนารายณ์เรืองภพ พอดีซื้อพอดีซื้อเขามา แล้วเอามาลงด้วยกันก็เลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรตอนนี้
<laughs>
เต็มไปหมด
ก็เลยแบบมันแบบว่าเขาเหมือนกันมากเลยเนาะ
น่ะ น่ะ ใช่ใช่นารายณ์เรืองภพเนี่ย
เหมือนกันบางทีนี่
เราดูไม่ออกไง
ขนาด อันนี้รังบอนยังดูไม่ออกเลยท่านผู้ชม
ใช่เรายังไม่เก่งพอเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเนี่ยนารายณ์เรืองภพ
นี่
เนี่ย
เมื่อกี้น่าจะนารายณ์เรืองภพนะแต่เขาใบฮับเนาะ
นะ อืม ใช่ นี่เลย
โอ้ยนี่มีนอนแอบกินแน่เลยใบแหว่งแล้ว
โอ้โห เจอทุกวัน วันละหลายหลายตัว
บ้านพี่บางทีเอามือช้อนไปจับดูนะไปจับโดนนอน
เนาะ โอ้โห ไม่ได้เยอะหนอนน่ะ
เดี๋ยวแม่ใหม่จะพาไปดูตู้ใหญ่อีกทีจ้ะ